ส่วนในช่วงของ Match Day ฟุตบอลไทยนะครับวันนี้คุณกล้านรงค์มาโชคและทีมงานครับเดินทางไปเยี่ยมเจ้าตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ที่กำลังพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บครับ
Matchday ฟุตบอลไทยกับผมกล้านรงค์มาโชคร่วมเป็นกำลังใจให้กับตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์หลังจากบาดเจ็บอย่างหนักที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายและกำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ไปฟังการเปิดใจของตั้มและครอบครัวอย่างเป็นกันเองกับทีมงาน Matchday ฟุตบอลไทย
ครับก็ตั้งแต่น้องตั้มเล่นฟุตบอลมาครับ ครั้งนี้เจ็บที่หัวเข่าเนี่ยทั้งเอ็นฉีกเนี่ยคิดว่าเป็นครั้งที่เจ็บหนักที่สุดในการค้าแข้งของน้องตั้มไหมครับ
ครับ คือครั้งนี้คือครั้งอาการหนักหนักมากของน้องเลยครับ เพราะพ่อรู้สึกว่าไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อนเลยครับครับ
ถ้าเทียบแล้วตั้งแต่ที่เล่นฟุตบอลมาเคยเจ็บครั้งอื่นๆเนี่ยเจ็บส่วนไหนบ้างเจ็บนานขนาดนี้เล่าให้ฟังหน่อยไหมครับ
ครับ คือครั้งแรกน้องตั้มเจ็บดั้งจมูกตอนอยู่เทโรมามาข้อเท้าแล้วก็หลังเท้า แต่ว่าคือหมอยอมรับว่าเก่งเขาดูแลน้องตั้มนะ
แล้วก็มาที่นั่น
กลับมาไวมากครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปทีมชาติไทยตั้งแต่ชุดที่เป็นรุ่งรุ่งเรืองก็มีทั้งตองที่เจ็บไปนิวเจ็บหรือว่าจะเป็นล่าสุดกับสั่งเราอีกแล้วถึงคิวเราได้พูดคุยกับเพื่อนๆว่าเจ็บอย่างนี้บ้างไหม
ครับ ก็เขาก็ถามว่าเป็นไงเนี่ย พอทุกคนไปดูภาพช้าเขาก็บอกว่าโอ้โหก็ไม่กล้าดูเลย ก็หนักพอสมควรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าให้สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็ให้หายไวๆกลับมาไวๆอะไรเงี้ย
ครับตอนนี้คือทิ้งท้ายเนี่ยฝากถึงแฟนๆที่แบบเป็นกำลังใจให้ตั้มเยอะมากทั้งในโลกโซเชียลหรือว่าบรรดาแฟนทีมชาติไทยบรรดาแฟนสโมสรสิงห์เชียงรายให้ฝากถึงพวกเขาว่าตอนนี้ตั้มไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ใกล้หาย
ครับก็ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่ส่งให้ผมนะครับก็ผมก็หายเครียดแล้วก็วันแรกก็เครียดอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นครับก็คือเราก็ต้องก็ต้องทำตัวเองให้ให้กลับมาให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ที่ส่งผ่านมาทางไม่ว่าจะเป็นมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือว่าผ่านโซเชียลอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับยังไงผมก็จะกลับไปเล่นฟุตบอลให้เร็วที่สุดครับ
สำหรับตั้มจะต้องพักรักษาตัวอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนขึ้นเขียงผ่าตัด เบื้องต้นระยะเวลาการรักษาตัวและกายภาพบำบัดจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เดือน แฟนบอลชาวไทยทุกคนต้องช่วยกันส่งแรงใจให้ตั้มกันเยอะๆครับ นี่คือ Matchday ฟุตบอลไทยในครั้งนี้